ใบใส่เลยนะมีกี่บาทมีกี่ใบมีกี่ช่องวางเลย
สวัสดีครับ เที่ยวงานวัดบางเป้งครับ
เสร็จแล้ววางแล้วสองหมายเลขใส่ต่อออกมายกใหม่ไปต่อเบอร์ยี่สิบห้า
เที่ยวงานวัดบางเป้งวันนี้วันสุดท้ายครับวันนี้วันสุดท้าย
ยี่สิบ
ลองปาดูก่อนได้นะครับ ได้ลูกละตัวเลยนะ
มีจริงเล่นจริงตรงนี้บิงโกเข้ามาครับสามใบจะบาทหนึ่งร้อยบาทให้ถึงสองใบแจกกันต่อตรงนี้บิงโกครับ เชิญได้เล่นได้เล่นบิงโกใจไม่ต้องนิ่ง ตรงนี้บิงโกเข้ามาเล่นก็ได้นั่งได้เลยนะจ๊ะซื้อบัตรซื้อเบอร์กันได้หนอแจกกันอยู่แจกกันต่อตรงนี้บิงโกครับ
บรรยากาศบรรยากาศวัดวัดบางเป้งวันสุดท้ายนะครับ
และแม่ค้าตรงนี้เพิ่มทุนเว้ยเฮ้ยเพิ่มทุน
อันนั้นนั้นเป็นโซนบ้านผีสิงนะครับ
เพิ่มทุนเว้ยเฮ้ย
เอาตะลิ่งมันพังแม้ชามพักกะละมัง
ตรงตรงตรงนี้ยิงปืนครับยิงปืน
ออกมาด้วยวันนี้มีแค่ไหนจะไปแค่นั้นก่อน
โกรธฉันโกรธเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณพระช่วย ตลิ่งมันพังแม้ชามตาระมังตกน้ำนี่ผมนับหนึ่ง ไม่ถึงสามถ้าดูมันมายากผมได้ เมื่อมึงมาเหยียดหยามยังยี
มันเดิกเลยครับพี่น้องคนบ่ค่อยหลาย
ก็ต้องที่
เดี๋ยวเบื้องลานในลานนี่คือคักลานนี่คือคัก ยิงปืนครับยิงปืน
ลูก
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งยิงปืน อันนี้ซัดลูกโป่ง
สามอัน ข้างล่างอ่ะเลยพี่ต้องปาแบบนี้ ได้ลองดูลองดูดูเอาวิชาไปข้างบนมันจะเกยออกมาเห็นปะพี่ต้องยกให้มันเหนือกว่ามัน
ปลาปลา
ยกให้เหนือกว่าแล้วปากดลง
ยิงยังมันเลยครับ
แค่นั้นนะพี่ ถ้าลงแบบเนี้ยผมบอก อีกสักเกมอย่าไปยอม
อันนี้ปลาลูกโป่ง
อีกสักเกม
<laughs> แตกโปเลย เอาไปต่อไปต่อ อันนี้ไข่ปลาตักไข่ปลา
ไม่โดนส้นตีน
มันเดึกแล้วตอนนี้เดึกแล้ว
กูนอนไม่หลับ
คนก็บ่ค่อยหลาย
ถ้าคืนไหน เย็บเพชรมาเมื่อไหร่ ถ้าหากว่าโดนส้นตีนเมื่อไหร่กูหลับเมื่อนั้น
นี่นี่ระบายสี
มึงจะต่อยไม่ต่อยวะ ผมท่านต่อยพระองค์ท่านไม่ได้ มึงต่อยไม่ได้งั้นกูต่อยเองป้าโอ้โห
เดี๋ยวพาเบิ้งพาเบิ้งลิเก
อย่ายุ่งเขานะ
สู้เขาสิ
ผู้หญิง
โอ้ย
หายกูเลยตกใจ
<laughs>
หน้าช้อนมาก ถอยไปก่อนพวกท่านกูบอกแล้ว คนอย่างกูเป็นราชโอรสที่ถูกตามใจ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โอ้ยไอ้สัตว์เอากูจะใส่กู
ใครวะ
แม่งก็บอกห้าม
ก็บอกแล้วไง ไม่โดนตีนอนไม่หลับ
ใจเย็น
ตีแถวนี้มีบ้างไหม พี่ กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้งนะเว้ย มึงจะต่อยกูหรือไม่ต่อยวะ
บอกฉันต่อยไม่ได้หรอก
ถ้ามึงไม่ต่อย กูต่อยมึงอีกทีแล้ว นี่ ไม่ต่อยนะถ้าอย่างนั้นกูฆ่ามึงก็ได้ โอ้โห
ด่าไปไหน
นี่สิพาทุกคนไป รอบไปเรื่อยๆรอจากโซน ห้างขายเครื่องเข้าไปวัด ตอนนี้เวลาที่มาถ่ายคลิปก็ประมาณ สิเที่ยงคืนแล้วพี่น้องคนก็เลยบ่ค่อยหลายไปเลย เพราะว่า งานวัดบางเป้งเพิ่นสิจัดอยู่ ตั้งแต่วันที่สามหาวันที่หกมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ร้านค้าต่างๆก็เริ่มเก็บเก็บของทยอยกลับ เสือมีแต่ตัวงาม ตามไปเบิ่งกันตามไปเบิ่งกัน อันนี้ขายลูกปลาขายลูกปลา อยากไปเลี้ยงปลาขายได้ อันนี้เป็นโซนที่อยู่ในวัด แต่ว่าสิเป็นแผงลานค้าหลาย เริ่มทยอยเก็บไปเลยพี่น้อง เสียดายมาซาไปคันมาเร็วกว่านี้นี่คึกคืนเลย ตอนนี้เริ่มเก็บไปแล้วครับ ปีหน้าเจอกันไหม อันนี้เป็นของฝากขนมเนาะหมอขนาดเลยเนี่ยฝากให้ หมูคูพี่น้อง เอาไปต่อไปต่อ มะแรงทอดสามถ้วยห้าสิบ มาทายซาไป จนคึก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  <coughs> อันนี้บริเวณภายในวัด เก็บไปแล้วครับพี่น้องมาซาพอด <laughs> มันนี่เป็นมือสุดท้าย นี่ประดับประดาสวยงามเลย อันนี้เป็นประตูของวัดนะครับ วัดบางเป้ง ปีหน้าเจอกันไหมงานวัดบางเป้ง เป็นงานบุญประจำปีครับ ก็ลานทอดแมลงมีหลาย แสดงว่า แสดงว่าขายดี ไปทางใดก็เจอลานทอดแมลง หาสิเบิ่งการประดับประดากำแพง กำแพงในหน้าวัดเป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน โอ้ นี่สวยงามเลยพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะไฟแสงสี เดี๋ยวความทางไปเบิ่ง นี่คือบรรยากาศบริเวณหน้าวัดเด้อ อ๋อคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ เดี๋ยวบุญประจำปีวัดต่อต่อไปสิได้เจอกันอีกกดติดตามไว้ครับ ขอบคุณครับ